ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ ล็อตนี้จะมาเป็นในส่วนของไพ่ Tiny เป็นชุดเล็กมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ย เล็กยังไง <laughs> เล็กจิ๋วจริงๆ นี่ดูค่ะ ดูเทียบกับมือเนาะ เทียบกับมือ เทียบไงดีวะ <laughs> เทียบไงดีอะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้เองอะ ดูดิ เนี่ย เห็นปะ คือมันเล็กมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เล็งแล้วเล็งอีก ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะว่าเอาดีไม่เอาดีเลือกดีไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยได้มาจากที่เอเชียบุ๊ค เขาวางอยู่นานมากๆ แล้วก็เราเข้าใจว่ามันมีหลายชุดนะ แล้วเราก็หยิบมาใส่ตะกร้า แล้วก็ไปเก็บ หยิบมาใส่ตะกร้า แล้วก็ไปเก็บ ทำอย่างเงี้ยอยู่หลายรอบมากๆเลยค่ะ ไปทุกครั้งก็จะทำแบบเนี้ย จนวันนี้ก็เลยได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขากันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชุดนี้ โอ้ย แกะไม่ออก แกะไม่ออก <laughs> นะคะ ก็ชุดนี้เนี่ยเขาจะมีแบบ2แบบ เขาจะมี2แบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือมีกล่อง กับอีกแบบหนึ่งคือไม่มีกล่องค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีทั้งที่มีกล่องและไม่มีกล่อง แปลว่าอะไร มีกล่องแบบ มันจะเป็นกล่องกระดาษอะค่ะ อันที่ไม่มีกล่องอะเนาะ จะเป็นกล่องกระดาษ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีกล่องเล็กๆเนี่ย กล่องอันเนี้ยมาให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นกล่อง แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้เลย เป็นกล่องกระดาษแบบนี้ค่ะ แต่ไซส์เนี่ย คือเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้เหมือนกันนะคะ นะคะ คิดดูนะ เนี่ย ก็ว่าใหญ่แล้ว เอ้ย ว่าเล็กแล้ว ว่าเล็กแล้วนะ นี่ค่ะ ดูอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย โอ้โห คนละไซส์เลยเนาะ เนี่ย ดู แล้วก็เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นไง นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ มันจะทำให้เราพกพาได้ง่ายอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองเลือกมาดูเนาะ เดี๋ยวเราดูอันนี้กันดีกว่านะคะ โอ้โอ โอ้โอ โอ้ย คือเสียดายมาก ไม่กล้าแกะอะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย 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 คือแบบ คือมันดูดีมากอะ มันดูดีมีชาติตระกูลมากเลยอะ แล้วเราจะแกะมันยังไงอะ เฮ้ย ชุดเนี้ยจะเหมือนกันกับ ก็เป็น Rider Waite เนาะ ใช่ไหม นะคะ แต่แค่ขนาดเขามีความเล็กอะค่ะ เขามีขนาดเล็กมากๆเลย ก็เลยเป็นที่น่าสนใจ เขาบอกว่าชุดนี้ขายดีมากเลยนะคะ ที่เราคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาอะค่ะ ชุดนี้ขายดีมาก นี่ แค่นี้เอง ดูดิ เล็กมากๆเลยอะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ ด้านหลัง ของค่าย US Games นะคะ โห อันนี้คงต้องเอาเข้ามาใกล้ๆกันแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นปะ แม่เจ้า มีคู่มือด้วย แอบเห็นเมื่อกี้นะคะ เปิดไงอะ อ้าว นี่ เปิดอย่างนี้ โอเค โอ้ย หิวเลยอะ เหมือนขนม <chuckles> น่ารักมากเลย เดี๋ยวดูคู่มือเขากัน นี่ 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 อะไรเนี่ย นี่ คู่มือนางมาเป็นแบบนี้จ้า นี่ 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 เป็นไบเบิลเลยนะคะ นี่ ก็จะมีบอกว่า ไพ่แต่ละใบ โอ้โห ยังอุตส่าห์ให้ความหมายได้อีกนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย มีบอกความหมายเลยค่ะ ว่าแต่ละใบคืออะไร ชุดเมื่อกี้ major เนอะ อันนี้เป็น minor แล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะบอก โอ้โห สองหน้า แน่ มีวิธีการด้วย มีบอกวิธีการ spread ไพ่ด้วยนะคะ นี่ ไพ่ทั้งหมด 10 ใบ อันนี้ใช้แบบดั้งเดิม ดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นตัว เก็บยังไงแล้วเนี่ย เป็นตัวคู่มือเขานะคะ เดี๋ยว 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 ได้แล้ว นะคะ ตัวคู่มือ คู่มือนะจ๊ะ สำหรับพวกเธอจะพกพา พวกเธออาจจะเอาไปนั่งแบบเรียนไพ่ใหม่ๆ อะไรเงี้ย เธอก็จะ โอ้ย อุ้ย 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 นี่ค่ะ ตัวไพ่เขาเป็นไง นี่ อุ๊ย นี่ มีปกให้ด้วยนะจ๊ะ มีปกให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังไพ่เขา นี่ ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้ เอาจริงๆเนื้อกระดาษไม่ได้ดีมากนะคะ เนื้อกระดาษธรรมดามากค่ะ โห พูดซะเสียดเลย ธรรมดามาก ก็ธรรมดาค่ะ คือไม่ได้แบบ ว้าว ดี เลิศ อะไรเงี้ย ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ฮะ แล้วก็เพื่อนๆจะดูยังไงเนี่ย ถึงจะเห็นเนาะ นี่ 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 เดี๋ยวเราให้ดู คือจริงๆอ่ะ มันเหมือนกันกับไอ้นี่เลย เหมือนกันกับ Rider Waite เลย เหมือนกับชุดใหญ่เลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ก็เหมือนกันเลยอะค่ะ เนี่ย <chuckles> มีความลำบากในการเปิดตัวไอ้นี่มากเลย อุ้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม ประเด็นคือครบหรือเปล่าเนาะ ใช่ป่ะ 3 เป็นครั้งแรกที่เราจะสามารถกระจายไพ่ทั้งสำรับได้เต็มโต๊ะ ได้ใน1โต๊ะเดียว ในโต๊ะเดียว ใน1โต๊ะเดียวแปลว่าอะไร ใน1โต๊ะนะคะ นี่เห็นไหม เหมือนเลย เหมือนเลย แค่ทำไซส์เล็กขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพกพาไปดูข้างนอกนะคะ ไป hang out กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไปดูให้เพื่อนได้ จริงๆไม่แนะนำนะ นี่นะคะ ก็ นี่ นี่อะไรอ่ะ นี่ 4 เหรียญ 5 ทุกอย่างเหมือนกันเลยอ่ะ คือน่ารักมากๆ เนี่ย คือมีความน่ารักแบบ น่ารักจริงๆค่ะ นี่ ไม่รู้จะให้ดูกันแบบไหนดีถึงจะแบบครบถ้วนนะคะ นะ โอ้โห ย่อภาพลงมาให้มันเล็กลงเนี่ยนะ คือป้าแก่ก็จะต้องแบบระวังนิดนึง เพราะว่าก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย <laughs> นะคะ นะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ โอ้ย พูดได้คำเดียวว่าน่ารัก อุ้ย แต่ว่าถ้าคนมือใหญ่อาจจะไม่ชอบ เพราะมันไม่ถนัด บางคนเขาก็อาจจะเอาใส่ถุงไว้เนาะ เวลาสับไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะเอาใส่ถุง แล้วก็หยิบขึ้นมาเลย 1 ใบ 3 ใบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะมันมีขนาดเล็กมากๆ เนี่ย แล้วเวลาเพื่อนๆจะอ่าน เพื่อนๆจะอ่านกันยังไง เห็นไหม <chuckles> คือไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือมันคล้ายๆกันกับตัวชุดใหญ่เขาหมดเลยอะค่ะ เนี่ย แต่แค่ให้ดูความน่ารักของเขาอะค่ะ ว่ามันมีไซส์เล็กมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมาก เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปนั่งนับว่าจำนวนเขาครบไหมนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะพลาดเนาะ อันนี้ โอ้โห น่ารัก น่ารักมากๆ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ชุดนี้ก็จะมีอย่างนี้ เนี่ย โอ้โห โอเคเลยอะค่ะ เนี่ย ก็จะประมาณอย่างนี้นะ เราคงไม่ได้ให้ดูทั้งหมดเนาะ เพราะเพื่อนๆจะรู้จักกับชุดนี้ดีเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็ Rider Waite ปกติเลย เพียงแต่แค่ทำออกมาให้ไซส์มีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับคนที่ชอบความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุด นี่ เด็กน้อย เด็กน้อยถือเหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร นี่คืออะไร นี่คือปกเขาปะ นี่ค่ะ โอเค จบไปแล้ว นี่เป็นไง ชอบไหม สำหรับชุดนี้นะคะ ก็มีอยู่ใน ให้พกมาในกล่อง นี่โชคดีนะที่เลือกชุดนี้ ถ้าเลือกอีกอันนึงไม่รู้จะเก็บกันยังไง ก็เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ อยากจะให้ดูเวลาเขาเอาไปเทียบกับ <laughs> ไปเทียบกับชุดใหญ่ ชุดไหนดี ไม่มีอยู่ตรงนี้ ไม่มีไรเดอร์เวทอยู่นี้ <laughs> ดูซะก่อน ดูซะก่อน นี่ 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 อยู่แค่ปลายเท้าของผู้หญิงคนนี้เอง ดูสิ เห็นปะ คือมีความแบบ ต่างกันลิบนะคะ ก็โอเค เป็นอีกหนึ่งชุดที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจชุดนี้ค่ะ ก็ไปลองหาดูได้ เราเหมือนเห็นอยู่ที่ เอเชียบุ๊กนะคะ แล้วก็เป็นชุดที่พกพาไปไหนมาไหนด้วยได้ติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ปิว แต่ว่าก็ต้องระวังหายนิดนึงนะ เพราะว่าเขามีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ โอเค สำหรับ คลิปนี้คงไม่ได้มี pick a card ให้ดูเนาะ เพราะว่ามันเล็กมากๆเลยอะค่ะ นะคะ ก็ เดี๋ยวนะ ขอดูอันนี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่า เราเอามาสับใช่ปะ สับไพ่ เหมือนกำลังรวบรวมอะไรที่มันแบบ ปกติเขาคงไม่สับชุดนี้กันใช่ไหม เขาก็คงแบบใส่ถุงไว้แล้วก็เอาให้จับเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ นะ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยนะ อ่ะ รวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะคะ รวมกองได้มาแล้ว เวลาสับสับไงดี อ่ะ สับเหมือนปกติ โอ้โห กว่าจะสับหมดนะ <laughs> คือ คนดูคงรำคาญอะ เนาะ คนที่มารับการดูอะค่ะ ก็คงจะรำคาญเหมือนกันว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เธอจะสับเสร็จนะ อย่างเงี้ยค่ะ หรือทำไงดี หรือเราอาจจะต้องใส่ในกล่องไว้ นะคะ ใส่ในถุงผ้าไว้ แล้วก็ให้เขาล้วงหยิบออกมา 1 ใบอะไรเงี้ยเนาะ 1 ใบ 2 ใบ ดูซิวันนี้เป็นยังไง โอ้ ดูทำไมเหมือนดู ก็จะมีการ เปลี่ยนแปลง มีความสุขอยู่รอคอยอยู่นะคะ เฮ้วันนี้ จะมีความสุขรอคอยอยู่เบื้องหน้า ไม่เบื้องหลัง <chuckles> ค่ะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ อยากจะเอามาแนะนำกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ เอาจริงๆแล้วชุดนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร อย่างที่เห็นไปแล้วอะ คือ ไพ่เขาจะมีความแบบเล็กมากๆ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้สำหรับ จะไปดูข้างนอก หรืออยากจะสะสม หรือ ชอบแบบสไตล์แบบเล็กๆแบบนี้พกพาสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามว่าใช้เวลาเอาไปดู อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเพ่งนิดนึงแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับชุดนี้นะคะ โอเค สำหรับอันนี้คลิปนี้ก็ เล็กๆเนาะ คลิปเล็กๆก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวยังไงรอบหน้าเรามาดูกันว่าจะมี ชุดไหนเข้ามาแบ่งปันกันอีกเนาะ มาแชร์กันอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้ชุดนี้นะ ตัวมินิตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ ตัวเล็กมากเล็กจิ๋วเนี่ย ไพ่จิ๋วชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเคยใช้แบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ ว่ามีวิธีการวางยังไง มีวิธีการ สับไพ่ยังไง หรือสเปรดไพ่ยังไงนะคะ มาแบ่งปันกันได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปใหม่ๆก็กดติดตามไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ